สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะ พี่เดือนก็จะพามาดูแปลงผักนะคะ แปลงผักที่บ้านที่ทำไว้นะคะ นี่ค่ะ ที่บ้านนะคะก็จะปลูกผักคะน้าค่ะ ทำเป็นแปลงผักสวนครัวไว้กินเองนะคะพอดีเห็นมี อ่ะยายเขามีผักคะน้าเหลืออยู่เขาก็เลยเนี่ยค่ะเอามาปลูก นี่ค่ะ เห็นแปลงผักงามๆอย่างนี้นะคะ นี่กำลังรดน้ำอยู่อย่าคิดว่าเป็นเด็กวัยรุ่นหรือว่าแบบ วัยหนุ่มสาว นะคะที่ที่ที่แบบว่าอะไรนะมาขุดแปลงผักทำขนาดนี้ นะคะ เพราะว่าคนที่ทำนะคะ เดี๋ยวพี่เดือนจะแนะนำ นี่เลยค่ะ คุณยายวัยเจ็ดสิบกว่าๆเองนะคะนี่ค่ะ <laughs> คุณป้าของพี่เดือนเองนะเนี่ยที่เป็นขุด แปลงผักพวกนี้นะคะปลูกผักพวกนี้จริงๆวัยขนาดนี้นี่แบบว่า ให้อยู่เฉยๆได้แล้วเนาะแต่ว่านะคนแก่ถ้าบ้านใครมีคนแก่นี่ก็จะรู้เนาะว่าเป็นยังไงนะ ยิ่งเป็นคนแก่ที่ยังแข็งแรงนี่แบบจะไม่ยอมเลยค่ะ ยังไงก็ต้องทำเพราะฉะนั้นก็นี่เลยค่ะปลูกผัก เอาไว้ให้ลูกให้หลานได้ต้มได้แกงกินกันนะคะ นี่ก็จะมีผักคะน้าใบกะเพรา ถั่ว นะคะ อ่าอันนี้เป็นบวบ นะคะ นี่ค่ะ รับรองว่าผักเนี่ยคือไม่ต้องเลยนะคะไม่ต้องไม่ต้องซื้อเลย นี่ค่ะป้าแกก็จะปลูกไว้ให้ ได้กินกันตลอด นะคะเป็นพืชผักสวนครัวข้างบ้าน นี่ค่ะ ก็อยู่บ้านเล็กๆอยู่ท่ามกลางธรรมชาติสวยๆนะคะ กับแปลงผักงามๆนะคะพืชผักสวนครัวงามๆนี่ค่ะอันนี้ก็เป็นอีกธรรมชาติหนึ่งที่บ้านพี่เดือนนะ ถ้าใครมีพื้นที่หน่อยก็เอาทำกันเนาะเนี่ย ง่ายๆป้าแกก็ขุดดินขึ้นมาหน่อยให้ซุยๆนะคะแล้วก็เอาเม็ดผักมาโรยลงไปแค่นี้เอง เห็นไหมคะคนแก่วัยเจ็ดสิบกว่ายังทำได้เลย นี่จ้ะ วันนี้พี่เดือนก็พามาดู แปลงผักแล้วก็ธรรมชาติที่บ้านพี่เดือนนะ นี่เป็นธรรมชาติทุ่งนา แถวๆบ้านพี่เดือนนะคะ ยังไงพี่เดือนฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ